เย้ นึกว่าเริ่มแล้ว
น้องเฟิร์สจะเล่นแล้ว
ยังยังยัง
ยังยังใจเย็นนะ
เมื่อกี้บอกห้าสี่สาม
เออ
หนูไม่รีบนะครับผม
เออ
อ่ะสำหรับเกมนี้นะอย่างที่บอกไปนะครับผมเราต้องใช้ทั้งกำลังนะแล้วก็ความเร็วด้วยนะครับผมภายในสองนาทีมาดูกันว่าใครจะเตะบอลเข้าโกลได้มากที่สุดนะฮะซึ่งทีมแรกนะครับผมเป็นทีม
อืม
A นะฮะพี่เห็นแล้วแบบ
ครับ
มันก็ตรงกับเกมเลยอ่ะเห็นเรารู้สึกว่าเออเป็นห่วงนะ เห็นเรารู้สึกเป็นห่วงนะเลยเมื่อกี้
แล้วผมจะทำให้พี่รู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เออ
ไหนขอดูความมั่นใจของทีม A หน่อยมันเป็นยังไงทีมเรา
ผมไม่กังวลเรื่องการเตะบอล
อ่า
ครับ
ผมกังวลอย่างเดียว
พี่แจ
เรื่องการกระโดด
อ๋อ
แต่บอกเลยว่าการกระโดดถนัดมากเพราะเล่นยางมา
อ่ะงั้นเล่นก่อน
ไหนขอโชว์ skill การกระโดดยางหน่อยหนึ่งสอง
งั้นคุณมาเล่นก่อน
อัง
อ่ะ
อังคาร
เออเออ
พฤหัส
อ่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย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 พอแล้ว
อ่ะเสา แขน เอ๊
ไปเร็วเฟิร์สไปเร็วเก่งมากเฟิร์สเออเออเออ
กระโดดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเปิดเกมได้ดีครับเตะบอลลูกแรกเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับแม่เอาละรีบวิ่งไปส่งไม้ต่อให้แจนเร็วเข้าเฟิร์ส
เยอะแล้วเยอะแล้ว อุ๊ย
ไป
เร็วอยู่นะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ต้องโดดมันเฟิร์ส
เฮ้ย ไปไป
ไปไป
ไปอุ้ยเขาเร็วขึ้นเขาเร็วขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป
โอ้โหทีมเอสามัคคีรวมพลังกันสู้แบบสุดใจจริงๆเลยครับความหอบเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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  แต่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  เนี่ยแล้ว
แม่เผลอไปไม่ได้เลยรอบนี้เฟิร์สเคลื่อนตัวมาไวมาก
โอ๊ย
เอาละเหนื่อยแค่ไหนก็ยังต้องสู้เวลายังไม่หมดนะเอ้าฮึบไว้นะแจน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มามามา
เฮ้ย เร็วเฟิร์สเร็ว
เอ้ย
ยอดเยี่ยมมากโอ้โหเจ้าเฟิร์สยอดนักสู้ติด speed สุดๆแล้วตอนนี้ เอาแรงดีดเยอะไปหน่อยนะครับบอลหนีไปไกลเลยนะครับ
แต่แต่แต่เต้นด้วยเต้นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขามันเริ่มขามันเริ่มอ่อนๆแล้วนะ
ได้กลับมาแก้ตัวใหม่แล้วล่ะครับโอ้โหมาด้วยความสดใสเชียวนะเฟิร์ส
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เออ
โอ๊ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
แจนโซ่โซ่ไป
แจนโซ่โซ่ไปลงโซ่โซ่
เอ้ยแจนโซ่โซ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แจนโซ่โซ่
เฮ้ย
ลูกสุดท้ายแล้ว
เร็ว
โถโถส่งไม้ต่อให้เฟิร์สปุ๊บสุดปั๊บเลยเหรอแจนอุ้ย
สี่เร็วสามสอง
ขอโทษ
เป็นยังไงไหนทีม A ถามทีม A ก่อน
ดูนี่ค่ะทีมนี้ผู้หญิง
ครับ
กับเด็กน้อย มันได้ขนาดนี้มันยังไง
อ่า
ถ้าแพ้ก็คือยังไงเอ่ย
แต่ทีมฉันมีหมู
เมื่อกี้คือแจนแจนแบกแบกเฟิร์สเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเตะออกเฮ้ยอะไร
ไปออกหนึ่งลูกคนนี้เออ
เฮ้ยอะไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมเดียวกัน
ไม่เป็นไรเราสามัคคีคือพลังสามัคคีชุมนุม
ครับเออ
เออ
เมื่อสักครู่นะทีม
โอ้
มันยังไง
เอทำไปได้ทั้งหมดสิบลูกด้วยกัน